รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการปันฝันปันยิ้มค่ะรายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคมนะคะออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่อง 5 แห่งนี้สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของการสานฝันพาน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กไปเที่ยวกันที่ทุ่งธรรมนาศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์และฟาร์มชุมชนในตำบลยายชาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะซึ่งการจะพาน้องๆไปเที่ยวได้นั้นนะคะก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหลายฝ่ายช่วยกันทำให้เกิดขึ้นมาได้เดี๋ยวตอนนี้นะคะตามกิ๊บไปพูดคุยกับตัวแทนโครงการปันฝันปันยิ้มถึงวัตถุประสงค์และที่มาของการพาน้องเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะกิฟก็ได้มาอยู่กับคุณเพียงเพนวงนิมิตกุลค่ะกรรมการผู้จัดการโครงการปันฝันปันยิ้มผู้ริเริ่มการจัดกิจกรรมโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวในครั้งนี้สวัสดีค่ะคุณพึ่งคะ คุณพึ่งคะวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพาน้องเที่ยวในครั้งนี้คืออะไรคะ
จริงๆต้องบอกว่า โครงการปันฝันปันยิ้มนะคะมีโครงการพาเด็กๆเที่ยวในทุกๆปี ซึ่งในปีนี้เนี่ยที่เรานำน้องๆเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ค่ะ
จะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความทรงจำแล้วก็มีทัศนคติที่ดีมีเจตคติที่ดีต่อธรรมชาติ จะทำให้เด็กๆรักธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็ทำให้เด็กๆที่อยู่ในเมืองที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยได้ซึมซับเอาทรัพยากรที่เป็นทรัพยากรพื้นฐานของประเทศเราให้ ได้สัมผัสถึงสิ่งที่เขาอยู่รอบๆตัวเขาได้มากขึ้น
เพราะอะไรคะทางโครงการถึงได้ตัดสินใจพาน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กมาเที่ยวล่ะคะ
โรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่า เป็นโรงเรียนประจำน้องๆที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ อยู่ประจำแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้เปิดโลกกว้างมากสักเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆที่เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ยไม่ว่าจะจากสภาพครอบครัวแบบใดก็ตามที่เกิดขึ้นในชีวิตเด็กๆก็ตามแต่ว่าการที่พาเขามาเปิดโลกจะทำให้เขาได้มีมุมมองใหม่ๆจะทำให้เขามีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับโลกใบนี้มากขึ้นทางโครงการก็อยากจะเป็นจุดเล็กๆที่จะปลูกฝังความอ่อนโยนแล้วก็สิ่งที่เป็นธรรมชาติให้กับเด็กๆแล้วก็ได้เป็นเก็บเป็นความทรงจำในระยะยาวต่อไปค่ะ
แล้วสถานที่ที่ให้น้องๆจะไปทำกิจกรรมเนี่ยคือที่ไหนคะและเพราะอะไรถึงได้เลือกที่นี่คะ
เราเลือกที่ทุ่งทำนาค่ะที่ทุ่งทำนาฟาร์มเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะคะจะเป็น ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆมาเรียนรู้นะคะแต่ว่าเขาสร้างมาเพราะว่าเขาทำเกษตรอินทรีย์จริงๆมีการปลูกผักมีการทำปศุสัตว์เล็กๆมีการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาจริงๆที่เขามุ่งเน้นเรื่องการทำเกษตรเป็นหลักแต่ด้วยความที่มันมีลักษณะที่ครบวงจรเลยทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ครบวงจรด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ที่มาเนี่ยน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการให้อาหารสัตว์การทำไข่การปลูกผักจะมีอีกหลายกิจกรรมนะคะที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะร่วมสนุกกันในวันนี้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วเรามีความคาดหวังยังไงบ้างคะกับน้องๆที่มาทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
คาดหวังมากเลยค่ะว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ที่ดีในจิตใจของเด็กๆทั้งความอ่อนโยนแล้วก็ความรักธรรมชาติให้กับเด็กๆเมื่อเติบโตขึ้นเขาจะได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักที่จะรักแล้วก็รู้จักที่จะซึมซับสิ่งต่างๆเหล่านี้
ท้ายสุดนี้ค่ะมีอะไรอยากจะฝากเกี่ยวกับการให้โอกาสเด็กและเยาวชนของโครงการปันฝันปันยิ้มเชิญค่ะ
เด็กๆหลายๆคนนะคะที่อยู่ในการดูแลของเราหรือแม้กระทั่ง เด็กๆทั่วไปในสังคมเนี่ยค่ะต้องบอกว่า เด็กๆทุกคนเนี่ยล้วนที่จะมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีในสังคมนะคะจริงๆต้องบอกว่าหลายๆภาคส่วนของเราได้ตระหนักเรื่องนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่ว่าต้องบอกว่า เด็กๆเนี่ย มีอยู่เป็นจำนวนมากจริงๆค่ะที่จะต้องได้รับการส่งเสริมในแง่มุมของการคิดบวกในสังคม ในการที่เขาจะต้องเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เป็นการเปิดโลกของเขาได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมีเด็กอีกจำนวนไม่น้อยค่ะที่จะต้องอยู่ในสถานสงเคราะห์หรือว่าอยู่ในการดูแลแบบปิดเพื่อที่ เขาจะต้องได้รับการดูแลด้วยเรื่องของความปลอดภัยใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าภาคเอกชนก็ดีภาครัฐบาลก็ดีนะคะอยากจะให้ตระหนักถึงตรงนี้แล้วก็ได้นำเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาปลูกฝังให้กับจิตใจของเด็กๆ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพึ่งเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำกิจกรรมพาน้องเที่ยวในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะการที่น้องๆนะคะจะได้ออกไปร่วมกิจกรรมโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวจะต้องขออนุญาตจากท่านนี้ก่อนค่ะอาจารย์ชัยณรงค์ชิมชูใจกรรมการบริหารโครงการมูลนิธิเด็กและผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กสวัสดีค่ะท่านผอคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผอคะทำไมถึงอนุญาตให้น้องๆไปเที่ยวกับโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวคะ
ครับก็ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมเนาะ
ค่ะ
บ่อยๆที่ออกไปแต่ว่าเราเป็นว่าโรงเรียนเนี่ยนะคุณครูเนี่ยจะพาออกไปเนาะแต่โครงการปันฝันยิ้มเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ สามารถเปิดโลกทัศน์เนาะให้น้องนะครับได้ ออกไปแล้วก็ได้เห็นสังคมเนาะได้เห็นได้เรียนรู้เนาะกับสังคมได้เรียนรู้กับผู้ใหญ่ที่พาไปผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กได้ประสบการณ์เนาะประสบการณ์โดยตรงแล้วก็ได้เห็นได้ทำนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ ร่วมกันไปด้วยนะครับกับสิ่งที่โครงการได้ทำ
แล้วทางโรงเรียนเรามีการคัดเลือกน้องๆระดับไหนไปร่วมกิจกรรมคะ
ครับก็ เป็นเด็กกลุ่มที่โตหน่อยเนาะก็ 4-5-6 ขวบนะครับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะออกไปเรียนรู้ได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะอะไรอะเข้ามาอะไรแบ่งปันนะแล้วมาเล่าสู่ให้น้องๆที่นี่ฟังนะแล้วเขาก็มาทำกิจกรรมร่วมกันต่อนะที่นี่
จุดเริ่มต้นแล้วก็วัตถุประสงค์ของการเปิดโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กอะค่ะว่าเรามีการก่อตั้งมายังไงคะ
ครับก็ โรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการหนึ่งเนาะภายใต้มูลที่เด็กเนี่ยนะครับก่อตั้งเมื่อปี
ค่ะ
2547 เนาะก็ 15 ปีแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ก็สำหรับกลุ่มเด็กที่ครอบครัวที่อยู่ในสภาวะที่ยากจนนะครับแล้วก็กำพร้านะครับครอบครัวแตกแยกขาดแคลนเนาะถูกทอดทิ้งถูกทารุณกรรมงั้นเด็กกลุ่มพวกนี้เรามองว่า มูลที่เด็กได้เอามาเลี้ยงดู นะให้การศึกษาอยู่ประจำกินนอนที่นี่เลย
ค่ะ
งั้นก็ให้โอกาสเด็กกลุ่มพวกนี้ที่พูดง่ายว่าโอกาสที่จะได้มีชีวิตอยู่ที่ดีเนี่ยโอกาสที่จะได้เรียนหนังสือเนี่ยนะโอกาสที่จะใช้ชีวิตในสังคมเนี่ยน้อยมากงั้นเราคิดว่าเด็กกลุ่มนี้ควรจะมีโอกาส
ค่ะ อืม ท่านผอคะทางโรงเรียนมีแนวคิดในการจัดการดูแลน้องๆอย่างไรบ้างคะ
ครับเนาะเราผสมผสานแนวคิดเนาะเราคิดว่าแนวคิดที่เหมาะกับเด็กนะตอนนี้ก็จะมีแนวคิดของ ดร.มาเรียมอนเตสซอรีหรือถ้าเรารู้จักกันในนามของแนวคิดของมอนเตสซอรีเนาะซึ่งให้เด็กได้ลงมือทำเนาะแล้วก็จากการเรียนจากง่ายไปหายากนะครับแล้วก็เรียนรู้ด้วย
ค่ะ
ที่เด็กสามารถสัมผัสจับต้องได้นะอันนี้เป็นแนวคิดหลักนะครับแล้วก็แนวคิดของ ซัมเมอร์ฮิลเนาะแนวคิดของเอสนีนเนาะอันนี้จากประเทศอังกฤษเราก็มาใช้เรื่องของการให้เสรีภาพให้ของบรรยากาศในเรื่องของจัดสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับเด็กนะจัดโรงเรียนให้เหมาะกับเด็กนะเราให้เด็กได้เลือกทำในสิ่งที่เขาชอบ
ค่ะ อืม
นะนี่แนวคิดหนึ่งแนวพุทธก็เราเรื่องของเราคิดว่าเฮ้ยแนวพุทธก็เป็นสำหรับเด็กเนาะง่ายๆเรื่องของการที่ให้เด็กได้ทำงานด้วย การที่รู้จักตัวเองนะมีศีลมีรู้จักศีลเบื้องต้นเนาะศีลห้าเบื้องต้นนี่แหละไม่ต้องอะไรมากหรอกนะแล้วก็รู้สึกว่าเด็กเขาได้เรียนรู้เกิดสมาธิเกิดปัญญาอะไรพวกนี้เราคิดว่าเราก็น่าจะเอาสามแนวคิดนี้เข้ามาผนวกผสมผสานกันนะครับแนวคิดเราครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าให้น้องๆสามารถดูแลตัวเองได้ด้วย
ดูแลตัวได้ใช่ดูแลตัวได้ด้วย
แล้วมีคุณครูที่ดูแลน้องๆกี่ท่านคะ
คุณครูนี่เรามี4ห้องเรียนนะคุณครูก็ห้องละ2คนนะครับช่วยกันดูแลครับแต่ภาคกลางคืนเนี่ยก็จะมีพี่เลี้ยงเนาะดูแลกลางคืนต่อจากครูตอนเย็น
ค่ะ อ๋อไม่เหมือนกันเหรอคะ
นะครับไม่เหมือนกันครูก็8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นเนี่ยครูจะสอนหนังสือดูแลแต่ตอนเย็น4 โมงเย็นจนถึงเช้าอีกวันนึงเนี่ยก็มีพี่เลี้ยงดูแลเพราะต้องนอนกับเด็กเลยที่นี่เลยครับที่โรงเรียนเลย
ท่านผอคะถ้าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจที่จะมามอบของบริจาคหรือว่าอยากจะมาเลี้ยงอาหารน้องๆที่นี่จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็มาที่มูลที่เด็กเลยครับอยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสาย 4นะครับซอยกัดทุลม 18นะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยครับ
ค่ะ
fc.or.th นะครับหรือโทรศัพท์นะครับ 02-814-1481 ถึง 7 ครับเราก็ยังมีเปิดโอกาสให้นะครับสำหรับ นักเรียนนักศึกษาหรือภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่จะพาน้องไป ทัศนศึกษาเนาะพาน้องไปแหล่งเรียนรู้ข้างนอกนะเราก็ยินดีนะครับที่จะให้น้องได้มีโอกาสเนาะได้ไป พบประสบการณ์ใหม่ๆข้างนอกนะครับก็ทางเราก็ยินดีนะครับที่จะไปร่วมด้วยกันนะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะทางรายการปันฝันปันยิ้มต้องขอขอบคุณอาจารย์ชัยณรงค์เฉียมชูใจเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้อนุญาตให้น้องๆไปร่วมกิจกรรมกับโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวแล้วก็มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางรายการของเราและคุณผู้ชมทางบ้านด้วยขอบคุณนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ทางโครงการปันฝันปันยิ้มนะคะได้เริ่มจัดกิจกรรมพาน้องๆเที่ยว นอกจากจะได้ประสานกับโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กแล้วค่ะก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทุ่งธรรมนาศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์และฟาร์มชุมชนและตอนนี้นะคะกิฟก็ได้มานั่งอยู่กับคุณสิทธิโชคธรรมธนจิตค่ะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่นี่แล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เพราะอะไรเราถึงได้ร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมพาน้องเที่ยวกับโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวค่ะ
จริงๆแล้วเราสนับสนุนเรื่องนี้มาตลอดเวลาอยู่แล้วครับทุกๆเทอมทุกๆเดือนอย่างเงี้ยก็จะมีโรงเรียนที่เป็นรัฐบ้างเอกชนบ้างครับ
ค่ะ
แต่ละที่ก็จะมาไม่เหมือนกัน แล้ว
ค่ะ
อย่างหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือ ผมแค่แชร์ balance ให้มันเท่าๆกัน คือคนที่มีสตุ้งสตางค์นิดนึงโรงเรียนเอกชน หรือว่าน้องๆเนี่ยก็จะตาม pattern เลย
ค่ะ
<coughs> ส่วนโรงเรียนที่ เป็นโรงเรียนรัฐ หรือว่าเด็กที่ไม่สามารถที่จะมาได้อย่างเงี้ยผมก็จะพยายามหาจุดกึ่งที่ทำให้มันมาให้ได้เยอะที่สุดก็คือผมอยากให้เด็กทุกๆคนเนี่ย เรียนรู้ไปเหมือนกันเท่านั้นเองครับก็เลยสนับสนุนทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กทั้งหมดเลย
ค่ะ ครูเก้งคะแล้วน้องๆที่มาทำกิจกรรมที่เนี่ยค่ะจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างแล้วคิดว่ากิจกรรมเหล่านี้จะส่งเสริมทักษะพวกเขาด้านใดบ้าง
ส่งเสริมด้านใดบ้างเหรอครับ เด็กๆที่นี่ก็จะมาทำกิจกรรมเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยฐานที่1โซนที่1ก็จะเป็น paint กระถาง
ค่ะ
ปลูกข้าวโพดแล้วก็เรื่องปั้นดิน
ค่ะ
คือจะเป็นฐานที่ normal สุดละธรรมดาสุดสำหรับเด็กเล็กๆก็สามารถทำได้เลี้ยงสัตว์
อืม
สามารถที่จะทำได้เลยเราจะค่อยๆไล่ base ไล่ step ไปเรื่อยๆครับฐานที่2ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลี้ยงสัตว์เก็บไข่ทำไข่เค็มคราวนี้ก็จะได้อุ้มไก่จับเป็ดอะไรของเขาไปละ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มาทำไข่เค็มทำไข่คกกันเริ่ม cooking กันมากขึ้นแล้วก็สุดฐานที่3ครับตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้าวดำนาสไลเดอร์โคนตอนนี้เรามี ฐานใหม่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือ paint ถุงผ้าครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ทำผ้ามัดย้อม ทำข้าวแต่แล้วก็ฝอยทองครับ ก็คือกิจกรรมที่นี่ก็ค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึงเพราะว่าบางคนได้ในส่วนหนึ่งบางคนยังไม่ได้อีกส่วนหนึ่งผมว่า
ค่ะ
เพราะที่นี่จะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งที่หลักๆเลยก็คือ ไม่บังคับเด็กทั้งนั้น
ค่ะ
ห้ามบีบเด็กเด็ดขาด <coughs> ห้ามบีบเด็กก็คือหมายถึงผู้ปกครองห้ามบีบให้ลูกทำ คือผมจะบอกตลอดเวลาว่าถ้าเขายังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องทำตั้งแต่ต้นครับผมทำงาน
อืม
ก็เป็นผู้บริหารของบริษัทนี่แหละแล้วก็ของน้องชายเพิ่งจบสถาปนิกมาพอดีเลยคุณพ่อก็เริ่มทำตรงนี้มาบ้างและแล้วเพลินว่าความฝันพวกเราคล้ายๆกัน
ค่ะ
คือเราต้องการผมเองอ่ะครั้งแรกเลยไม่มีใครคิดหรอก เอาความเป็นจริงกันก็คือต้องการทำ hangout สำหรับเพื่อนๆที่เราเรียนจบมาแล้วเฮ้ยเรามี
อืม ค่ะ
space ตรงข้ามกับตรงนี้เลยไหมครับตรงข้ามมันเลยเนาะน้องชายบอกเฮ้ยอยากเลี้ยงเป็ดอยากได้เป็ดมาอยากเริ่มเลี้ยงสัตว์ป๋าบอกว่าป๋าอยากทำที่เป็นเกษตรอินทรีย์ซึ่งมันไม่ได้ขัดกันเลยอ่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยว่าโอเคเราเริ่มมาทำร่วมกัน เราก็เลยสุดท้ายแล้วเราเริ่มวางโครงสร้างน้องเป็นสถาปนิกเขาก็เริ่มวางโครงสร้างให้
อืม
ป๋าก็เริ่ม connect กับหน่วยงานรัฐและหน่วยงานรัฐกับ ของกระทรวงเกษตรเรามีโครงการ 9101 มาพอดี
ค่ะ
ก็เลย support เรามา
อ
เราก็เลยตั้งเป็นืศูนย์มาอีกอย่างหนึ่งก็คือชุมชนเขาก็จะมีงานทำด้วยอย่าง
ม
ที่เราเห็นพี่ๆเลี้ยงที่เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กรอบๆทั้งนี้แถวนี้ทั้งนั้นสินค้าเกษตรบางอย่างที่
อ๋อ
บ้านๆที่เหลือที่เขาไม่ได้แบบปลูกเยอะอย่างเงี้ยเราก็มาช่วยกันขายเพราะว่าเขาจะได้ราคามากขึ้นแต่ว่าต้องเป็นเกษตรอินทรีย์เท่านั้นนะครับที่เราจะมาขายให้พอพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคุณพ่อคุณแม่เริ่มบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่เก้งเก็บตังค์เถอะเริ่มทำเป็นกิจกรรมไปเถอะ
อืม
ผมก็เลยเริ่มทำเล็กๆน้อยๆกิจกรรมส่วนใหญ่ความจริงแล้วไม่ใช่เป็นผมที่คิดนะครับ
ค่ะ
มาจากเด็กๆทั้งนั้นเลยที่คิด อย่างเช่นสไลเดอร์โคนเนี่ยความจริงแล้วมันมาจากการที่มันมีคันดินอยู่
อ๋อ อืม
เด็กๆชอบปีนขึ้นไปเล่นแล้วก็ลูดลงมาผมก็แบบโอเคเริ่มศึกษาไปดูที่อื่นว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ไหม
ค่ะ
ที่โอเคผมก็เลยเริ่มที่จะทำอย่างกิจกรรมต่อไข่ที่ทำไข่ครกเนี้ยเด็กชอบทำไข่แตกชอบอยากจะต่อไข่
ค่ะ
ก็หาให้เขาต่อไป
อืม
ไข่เอามาได้ทำอะไรมาทำไข่เค็มต่อหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างไก่อย่างเป็ดหรืออะไรเงี้ยที่อยากให้จับได้อะไรเงี้ยหนึ่งก็คือ
อ๋อ ค่ะ
ผมว่าให้เขาสัมผัสให้เขารู้ว่าธรรมชาติมันน่ารัก
ค่ะ
ดีกว่าเรามาสอนกันว่า รักธรรมชาตินะลูก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ไปหยีธรรมชาติมันอะว่าสกปรก แล้วคุณจะสอนให้เขารักธรรมชาติได้ไงเนี่ยพฤติกรรมของผู้ใหญ่ ยังเป็นแบบนั้นอยู่
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงเขารักธรรมชาติถ้าเขารักเขามาจับแล้วเขามาสัมผัสได้อย่างเงี้ยผมว่าเขารักธรรมชาติแน่นอนและอีกอย่างสำคัญที่สุดเลยจุดเปลี่ยนหนักๆคือ รัชกาลที่9สวรรคต
ค่ะ
ผมมีความรู้สึกว่า ผมอยู่ที่เนี่ยผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าพระองค์ไม่ไปไหนอะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าผมทำงานของพ่ออยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เหมือนผมได้อยู่กับพ่อตลอดเวลาเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ไปไหนเราจะบอกลูกบอกหลานได้ไงว่าเราเกิดในรัชกาลนี้ครับผมว่าผมทำเลยดีกว่า
ค่ะ
ทำให้ลูกรู้เลยว่าเฮ้ยสิ่งที่พ่อสอนมันดียังไงสิ่งที่พ่อให้พวกเรามาตลอดแบบ70 ปีที่ผ่านมาที่พ่อสอนพวกเรามา อย่างน้อยอ่ะ1 ใน 100ก็ยังดีครับ1 ในล้านก็ยังดีที่พ่อเหนื่อยมาอย่างน้อยรุ่นลูกรุ่นหลานเราจะได้รู้ต่อว่าโอเค สิ่งที่ท่านสอนยังคงอยู่
ครูเก้งคะแล้วคำว่าชื่อทุ่งทำนาเนี่ยค่ะมีที่มาอย่างไรคะ
ที่มายังไงมันไม่ได้ยากเลยครับจริงๆแล้วทุ่งทำนาจริงๆเราคือเรามีนา
ค่ะ
เราก็คิดกันหลายชื่อแล้วตอนก่อนหน้านี้แล้วเผอิญว่านามสกุลเราอะทำธนจิต
ค่ะ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราต้องทำนาเนาะเรามีนาเยอะ
อืมค่ะ
เราก็เลยว่าก็ใช้คำว่าทุ่งนั่นแหละแล้วก็ใช้ทำนาแต่ทำเนี้ยมาเป็นคำว่าทอลลมธรรมที่มันเป็นธรรมะด้วยธรรมชาติด้วย หลายๆอย่างผมว่ามันก็มาจากแบบนี้หรือเปล่าผมก็เลยถึงเวลาเราทำที่นี่เราก็เลยแบบปล่อยแบบธรรมชาติของเด็กไป
ค่ะ ครูเก้งคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยอยากจะให้บุตรหลานเนี่ยมาทำกิจกรรมดีๆแบบเนี้ยค่ะสามารถมาได้วันไหนบ้างคะ
ก็มีวันพุธถึงวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันธรรมดานะครับโทรมาแจ้งกันล่วงหน้าก่อนนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ walk in ได้เลยครับนักขัตฤกษ์ walk in ได้เลยครับ
ท้ายสุดอยากให้ครูเก้งช่วยฝากถึงกิจกรรมที่ เหมือนกับเป็นกิจกรรมนันทนาการที่นอกเหนือจากการเรียนนะคะเชิญค่ะ
ครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาทุ่งทำนาก็ได้ครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปสรรหากิจกรรมนอกบ้านเสมอเสมอเสมอนะครับผมว่ากิจกรรมที่เนี่ยอย่างเช่นไข่คกเนี้ยหลายๆคุณพ่อคุณแม่ก็เช็คอินหรือว่า เหมือนบางทีก็แท็กมาให้ผมบ้างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วกิจกรรม ผมเคยพูดสม่ำเสมออยู่แล้วว่าอยู่ที่บ้านการที่คุณพ่อคุณแม่ ทำอะไรก็ได้ครับที่ไปกับลูกไม่ต้องไปซีเรียสครับเขาไม่ได้เป็นในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนเขาเป็นในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หรือพวกเรากำลังทำให้เขาเห็นอยู่ผมว่าอย่างหนึ่งที่โรงเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้ให้สอนก็คือ life skill ครับก็คือการใช้ชีวิต
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ให้น้องๆได้สร้างเสริมทักษะกับการใช้ชีวิตได้อีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณครูเก้งมากนะคะที่ได้ร่วมสนับสนุนสถานที่ให้น้องๆนะคะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็มาให้ข้อมูลกับทางรายการปันฝันปันยิ้มของเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงเทปแรกนะคะที่รวมเอาผู้เกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดโครงการปันฝันปันยิ้มพาน้องเที่ยวขึ้นมาค่ะแต่เทปหน้านะคะจะเป็นการทำกิจกรรมเต็มรูปแบบของน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลหมู่บ้านเด็กสารรักมูลนิธิเด็กที่ทุ่งธรรมนาศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์และฟาร์มชุมชนจะเป็นอย่างไรติดตามให้ได้วันจันทร์หน้าเวลา บ่ายโมงห้า นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงคนดีใต้ผืนฟ้า
ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เพราะเราก็ทำเรื่องของจิตอาสานี้มาตั้งแต่ตอนชมรมเยาวชนอาสา พวกกิจกรรมเกี่ยวกับงานค่ายอะไรเงี้ยเยอะครับ ฝึกร้องเพลงประสานเสียง เล่นละคร แล้วก็ไปทำสันทนาการต่างๆในแหล่งชุมชนเสื่อมโทรมนะครับในยุคนั้นครับ สวัสดีครับ ผมต้นสุชาติชวางกูลนะครับ ในช่วงปี 2553 นะครับที่เราเกิดเหตุการณ์ในกรุงเทพมีความไม่สงบได้ไปเยี่ยมพี่น้องทหารตำรวจประชาชนที่เขาได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นั้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับได้เจอทหารตำรวจที่เขาเจ็บมาจากการปฏิบัติหน้าที่จาก 3 จังหวัดชายแดนใต้ แล้วก็แนวตะเข็บชายแดนรอบประเทศไทย การจัดกิจกรรมไปทำสันทนาการ คือการไปให้กำลังใจทำการเยี่ยมกันนี้มาตั้งแต่ปี 53 เป็นต้นมาจนกระทั่งในช่วงปี 57 สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เจ็บมาจาก 3 จังหวัดก็จำนวนลดน้อยลงนะครับ เราก็เลยได้ขยายการเยี่ยมของเราไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก ซึ่งตอนนี้เราก็เลยไปจัดกิจกรรมสันทนาการที่นั่น พอเรามาทำกิจกรรมด้วยกันแล้วมันก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกัน ก็เลยคิดว่าเราใช้ชื่อคำว่าสร้างพลเมืองคุณภาพดีกว่า คนที่ทำงานมานานๆแล้วเนี่ยนะครับมีวุฒิภาวะแล้วเนี่ยมีความรู้ความสามารถอะไรบางอย่างเป็นคนคุณภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนคุณภาพเราจะทำยังไงที่จะสร้างเยาวชนน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยที่เขาโตขึ้นมาให้เขามีคุณภาพบ้าง เราก็เลยใช้ชื่อคำว่ากลุ่มสร้างพลเมืองคุณภาพ เราอยากจะทำเป็นมูลนิธิเพื่อทำพื้นที่ทางเลือกให้กับคนคุณภาพ หลังเกษียณเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็ดูแลน้องๆเยาวชนเด็กๆ ให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนคุณภาพ เราในฐานะที่อยู่ในประเทศนี้เราก็ช่วยกันได้ ช่วยคนละนิดคนละหน่อยช่วยแล้วเรายังมีความสุขอยู่ในการช่วยอย่างเงี้ยโอเค
ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอ วันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน